อยู่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา เขาเป็นแมวน้ำเพศเมียนะครับอายุ 20 ปีนะครับ
ดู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 
มีชื่อว่าโบนะครับผมและพี่ผู้ฝึกพี่ขวัญขวัญฤทัย
ดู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 
โบนะครับจากแอฟริกาใต้ ส่วนทางด้านขวามือนะครับผม เป็นน้องใหม่ของเราเพิ่งออกมาโชว์ได้ไม่นานนะครับ อาจจะดูตื่นเต้นเวลาเห็นนักท่องเที่ยวครับ ตัวนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นสายพันธุ์อเมริกาใต้นะครับ หรือ South American Fur Seal ครับตรงมาจากเปรูเลยครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียเหมือนกับโบนะครับ แต่อายุน้อยกว่าอายุเพียงแค่ 10 ปีครับ มีชื่อว่าฮาน่า นะครับผมและพี่ผู้ฝึกพี่กระต่ายนภัสมาโอ้โหฮาน่า
ตบมือตบมือ
อยู่เป็นครับว่ายเป็นด้วย โอ้โหก้มกราบงามๆเลยครับ แทบจะหน้า ชิดต่ำพื้นเลยครับผมโถเนี่ยนะครับ น้องฮาน่าของเรานะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มที่ความสามารถแรกเลย เดี๋ยวพี่โบโชว์ก่อนครับ พี่ครูฝึกถือลูกกอล์ฟสีส้มอยู่ในมือหนึ่งลูกแล้วก็รีบโยนลงไปในน้ำนะครับ ไปตกบนพื้นครับผม โอ้โหเขาให้โยนลงน้ำพี่ครูฝึก โอ้ยสติสตังค์เอาใหม่เอาใหม่มีอันใหม่ไหมอันใหม่สีขาวแล้วครับ เอาโยนไปอีกที โอ้โห พี่โบบอกไม่รอแล้วครับผมไปเลยครับ คราวนี้นะครับแหมจะรีบไปเก็บมาเลย ดูครับแมวน้ำคล่องแคล่วว่องไวมาก ลูกกอล์ฟไม่ทันได้จมน้ำขึ้นมาแล้ว
นั่นนั่น
รวดเร็วทันใจนะครับดีนะครับไม่โยนไปโดนพี่กระต่าย
นั่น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  นั่นนั่น
โอ้โหขึ้นมาแล้วครับคืนให้พี่ครูฝึกเลย เรียบร้อยครับ โอ้โห รวดเร็วทันใจนะครับ นอกจากคล่องแคล่วว่องไวแล้วนะครับ
เราซื้อตั๋วนะ
ยังสามารถดำน้ำได้ลึกเป็น 100 เมตรเลยนะครับ
จะบาทให้รางวัลนะจะบาท
แมวน้ำแล้วก็กั้นหายใจได้นาน 6-8 นาทีนะครับ มาทางด้านน้องใหม่ของเราบ้างดีกว่าครับ เมื่อกี้ขวัญดีดีวอร์มแล้วครับ ลูกกอล์ฟเฉียวหน้าไป แต่คราวนี้มาโชว์เรื่องดวงตาของแมวน้ำนะครับผม ดูซิแมวน้ำดวงตากลมโต แต่สายตาจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวพี่กระต่ายจะโยนห่วงมาให้ฮาน่ารับโดยเอาคล้องใส่คอนะครับเขาจะรับได้ไหม พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ ห่วงที่หนึ่งมา หมุนติ้ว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 เฮ้ยลงไปครับ ห่วงที่สองนี่ออกไปรับด้วย ห่วงที่สามครับแม่ นิดเดียวครับแต่ไม่เป็นไรครับอ้าปากสังเกตมาใส่เลยนะครับ แล้วก็คล้องคอพี่ผู้ฝึกนิดนึงห่วงที่สี่ครับผมคราวนี้เหงื่อไม่ถึงอีกแล้วครับแหมกินข้าวเที่ยงมาหรือเปล่าครับพี่กระต่ายครับดูตัวจ่อยๆอยู่โอ้โหห่วงสุดท้ายแหมขอไม่พลาดนะครับห่วงสุดท้าย
ตบมือตบมือ
แต่ที่จริงฮาน่านี่สายตาดีนะครับ ตาโตนะแต่ว่า เฮ้ใส่ตะกร้าด้วย ลูกที่สองโบ แหมออกขวาไปยังได้ ลูกที่สามตรงๆครับได้ครับ ลูกที่สี่ครับโบโอ้ลูกไม่ทันไม่เป็นไรครับ ลูกยังไม่ตกน้ำครับ ตามไปเก็บมาก่อนแหมสงสัยตื่นเต้นอีกแล้วครับ ค่อยๆขึ้นมาใส่ตะกร้าเร็ว แล้วก็ลูกสุดท้ายอย่าให้พลาดแหมออกซ้ายไปคราวนี้รับได้นะครับผมเก่งมากครบแล้ว5ลูก
ตบมือ
จริงๆแมวน้ำเองก็สายตาดีนะครับ เหมือนดวงตาของกลมโตของเขาเลยนะครับ มาเดี๋ยวให้พี่โบโชว์ต่อเนื่องเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวคราวนี้เราน้ำจะบังคับทิศทางให้ลอดห่วงได้ไหม รอบแรกหนึ่งห่วงครับ พร้อมแล้ว 1 2 3มาเลยครับโบ 1ห่วง กระโดดเป็นวิถีโค้งอย่างสวยงามเลยครับ เป็นวิถีโกลเด้นไลน์โอ้โหแหมมีวิทงมีฟิสิกส์ด้วยแหมห่วงเดียวมันง่ายไปครับ เดี๋ยวของจริงเลยแล้วกันครับ7ห่วงจะได้เห็นชัดๆว่ารอดได้จริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าไปติดอยู่ตรงกลางนะครับ จะข้ามขึ้นฝั่งตกน้ำในท้องทำโบได้เลยนะครับ เตรียมตัวโบพร้อมแล้ว 1 2 3มาแล้วครับโบ 7ห่วง โอ้ รอดเฉยอ่ะแหม ฟุกหรือเปล่านะครับสักเที่ยวบางท่านบอกเพิ่งขึ้นมาดูไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอบสุดท้ายพี่โบแถมให้อีกรอบหนึ่งนะครับ7ห่วงใครจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็โฟกัสไปที่ห่วงของพี่ครูฝึกได้เลยนะครับ รอบนี้นะครับมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง เตรียมตัวให้ดีพร้อมแล้ว 1 2 3มาเลยครับโบครั้งที่2ฮึบโอ้โห ไม่มีปัญหาครับกระโดดได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของเขา แต่ฮาน่าบอกการกระโดดของแมวน้ำไม่ได้มีท่าเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ฮาน่ากระโดดบ้าง คราวนี้ท่านผู้ชมเห็นลูกบอลที่ห้อยอยู่ด้านบนไหมครับ สีเขียวๆสูงๆเงยหน้าโบนั่นแหละครับ เดี๋ยวให้ฮาน่ากระโดดให้สูงที่สุดเพื่อไปแตะลูกบอลลูกนี้ครับ มาดูว่าจะกระโดดได้สูงไหมแมวน้ำแต่ถามเจ้าตัวก่อนฮาน่าเงยหน้ามองดูลูกบอลแล้ว คิดว่าแตะถึงหรือเปล่าระดับนี้ถึงไหม
ดูสิเห็นไหมนั่น
เอาดีๆถึงหรือเปล่า ฮาน่าส่ายหัวแล้วก็สะกิดให้ครูฝึกนะครับบอก ไม่ใช่นกนางนวลนะครับจะบินขึ้นไปแตะมันสูงไปไม่ถึงหรอกครับระดับนี้เอาลงมาหน่อย ของจริงครับนี่ประมาณเกือบ
ลงน้ำไม่ได้เขาไม่ให้ลงเขาไม่ให้เด็กลงครับ
2เมตรจากผิวน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูว่าระดับนี้นะ
ถ้าเด็กลงเขาจับเลย
น้องใหม่ของเราน้องฮาน่านะครับ จะสามารถกระโดดในแนวดิ่งหนีเพื่อไปแตะลูกบอลลูกนี้ถึงหรือเปล่านะครับผมดูให้ดีนะครับน้องๆหนูๆถ้าลูกบอล
เห็นไหมลงมาได้แค่สองคน เพื่อนพี่เขาจะไม่ลงเลยเห็นไหมเขาจับ
มันขยับแปลว่าฮาน่ากระโดดถึงนะครับ ฮาน่าครับตั้งท่าดูที่ลูกบอลสีเขียวให้ดีนะครับผม ฮาน่าบอกเดี๋ยวดูที่กระป๋องอาหารพี่ครูฝึกก่อน <laughs> อ่ะเตรียมตัวฮาน่าพร้อมแล้ว 1 2 3 let's go ไปแล้วครับ
ดูกันเถอะดูกันชนนี้
แล้วก็กระโด
ตบมือตบมือตบมือเลย
ด ปลายจมูกแตะพอดีเลย แหมขออีกรอบหนึ่งนะฮาน่านะคราวนี้เพิ่มเลเวลความยากอีกนิดนึงครับ ลูกบอลก็อยู่นิ่งด้วยนะครับ ครั้งที่2ยังจะแตะถึงอยู่หรือเปล่า เตรียมตัวฮาน่าพร้อมแล้ว 1 2 3 let's go ไปแล้วครับครั้งที่2ฮึบ โอ้โห แหม ลูกบอลเลื่อนหนีอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวให้แก้ตัวเป็นครั้งที่3นะครับ คราวนี้เอาเป๊ะๆเลยถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 Let's go ไปเลยครับครั้งนี้ถึงไหมถึง โดนจัดจับ แหมไม่มีปัญหานะครับกระโดดสูงนะครับระดับนี้ การกระโดดทั้งสองแบบนี้เป็นพฤติกรรมธรรมชาติที่แมวน้ำจะใช้เพื่อหลบหลีกศัตรูนะครับนั่นก็คือปลาฉลามนั่นเองโดยเฉพาะฉลามขาวแล้วก็วาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้านะครับหรือ killer whale จะล่าแมวน้ำที่อยู่ในทะเลที่หวังเก็บลงฝูงตัวเล็กที่ว่ายน้ำไม่เก่งแต่แมวน้ำจะเอาตัวรอดด้วยการกระโดดไปกระโดดมาเพื่อให้นักล่าล่าได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปมาดูเรื่องสรีระของแมวน้ำกันบ้างน้องๆหนูๆจำไว้นะครับเรียกว่าแมวน้ำก็จริงแต่อย่าไปบอกคุณครูว่าเป็นสัตว์น้ำนะครับไม่ใช่นะครับผมเขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับแมมมอลนั่นเองมีวิวัฒนาการเปลี่ยนพยางค์เป็นครีบนะครับเพื่อใช้ว่ายน้ำในทะเลไปหาอาหารหรือย้ายที่อยู่อาศัยนะครับเห็นครีบของเขาแบนๆบางๆเป็นพังผืดแบบนี้นะครับแข็งแรงหรือเปล่าเดี๋ยวให้น้องโบและฮาน่าโชว์ท่าแข็งแรงให้ดูหน่อยท่าแข็งแรง ยกทั้งตัวได้สองคีบหน้านะครับแหมอย่างกับท่าหกสูงหกหลุมเลยหรือว่าท่าโยคะครับนี่เห็นไหมกล้ามเนื้อกระดูกคีบแบนๆเล็กๆแต่ว่าแข็งแรงมากนะครับยกทั้งตัวได้ด้วยพี่โบแลบลิ้นโชว์ด้วยเหรอแมวน้ำมีลิ้นด้วยนะครับเห็นสีชมพูเล็กๆไหมครับแหมแต่ฮาน่าบอกแหมท่านี้พี่โบมันแข็งแรงแบบธรรมดาไปแบบ basic ไปครับเดี๋ยวฮาน่าน้องใหม่ของเราโชว์เหนือกว่านั้นอีกครับนอกจากจะยกแล้วนะทั้งยกทั้งเดินได้ด้วยนะครับแหมเดินได้สองคีบหน้าไหนฮาน่าเดินให้พี่โบให้นักท่องเที่ยวเขาดูหน่อย โอ้โหยังกับนักยิมนาสติกเลยนะครับแหมเดินได้สองคีบหน้ายังกับสองขาพี่บุรุษเลยนะครับเดินให้ดูใกล้ๆให้พี่โบดูใกล้ๆของจริงเป็นยังไง แต่พี่โบบอกแหมแค่นี้ทำมาเป็นคุยเห็นแล้วหมั่นไส้เดี๋ยวพี่โบเกทับคืนเลยครับพี่โบบอกเดินคีบเดียวก็พอนี่ของจริงต้องคีบเดียวครับพี่โบไหนเดินหนึ่งคีบเดินให้ดูหน่อย1 2 3 1คีบ เดี๋ยว stop please หยุดก่อนโบเดินแบบนี้แมวน้ำขาเป๋นะครับแหมอายท่านผู้ชมไหมโอ้โหอายครับปิดหน้าปิดตาเลยแหม ล้อเล่นท่านผู้ชมก็เป็นด้วยแต่ว่าของจริงก็มีนะครับพี่โบบอกเอาแบบตื่นเต้นหวาดเสียวเลยดีกว่าเดินบนพื้นเรียบๆมันง่ายไปนะครับเดี๋ยวของจริงครับนี่เลยแมวน้ำเดินไต่ถังครับแหมมาดูว่าถังกลมๆลื่นๆอย่างนี้นะครับพี่โบจะเดินไต่ถังโดยที่ไม่หล่นไม่ตกลงมาได้หรือเปล่านะครับแถมยังต้องประคับประคองลูกตะกร้อไปด้วยอ่ะพร้อมแล้วเดินไต่ถังให้ดูหน่อยพี่โบ มาเลย นี่เห็นไหมครับใช้คีบกันเอานะครับ คีบของเขาสามารถทรงตัวลงข้างได้แบบสบายๆเลยนะครับยาวไปยาวไปครับแหมเอาให้สุดไปถึงที่กำแพง อีกนิดนึ อ่ะเรียบร้อยครับตบมือให้กับโบหน่อยครับขอบคุณครับ
ตบมือ
เป็นการโชว์ประโยชน์ของครีบแมวน้ำที่วิวัฒนาการขึ้นมานะครับแต่ว่าหลักๆแล้วใช้เพื่อว่ายน้ำครับครีบหน้าก็เหมือนใบพายครีบหลังก็เหมือนหางเสือบังคับทิศทางนะครับและครีบของเขายังใช้ปีนป่ายโขดหินที่มันลื่นๆหรือแหลมคมเพื่อขึ้นที่สูงได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปครับน้องๆหนูๆมาดูเคล็ดลับความแข็งแรงของแมวน้ำกันที่เขาสุขภาพดีแข็งแรงเพราะว่าออกกำลังกายทุกวันนะครับไม่ได้เล่นแต่เกมในโทรศัพท์นะครับผมนี่เลยครับฮูลาฮูปเคยโยกกันหรือเปล่าครับด้วยเอวแต่แมวน้ำไม่มีเอวดูโยกยังไงครับไปดูกันเลย
ได้กี่บาทแม่ 20 บาท เอามาให้ ดู ดู ดู
ฮาน่าครับน้องก็จะโยกด้วย ดูพี่โบก่อนพี่โบทำให้ดู
เก่งมากเลยเห็นไหม
ฮาน่าบอกทำยังไงเนี่ยจะเล่นเป็นหรือเปล่าน้องใหม่ของเรา ใจเย็นๆครับแหมรอฮาน่าด้วย โอ้โหพี่โบเข้าไปไกลแล้วครับนี่พี่โบเขาแข็งแรงไปด้วยฮูลาฮูปไปด้วย ส่วนฮาน่าครับเครื่องยังไม่ร้อนเดี๋ยวรอให้เครื่องดีเซลร้อนก่อนครับผม แหมเกือบจะจบเกมแล้วครับกว่าจะโยกได้ ดูพี่โบเขาไปไกลแล้วครับเจนซีของเรา เอาหน่อยฮาน่าเอาหน่อย <laughs> สงสัยฮาน่าบอกขอฝึกก่อนสักปีหนึ่ง ฮึบฮึบฮึบ โอ้ระหว่างน้องใหม่กับรุ่นเก่าครับแหมพี่โบเขาทีเดียวไม่หยุดไม่หมดเลย
โอเค
ฮาน่าตามมาแล้วแรงๆฮาน่าแรงๆให้เวลาอีกนิดนึง
มาไปแล้วเอากลับมาเก็บ
โอ้โหเพลงจบแล้วครับฮาน่าบอกเพิ่งเริ่ม แหมพี่โบดูฮาน่าไม่ไหวครับตบมือให้แมวน้ำหน่อยครับขอบคุณครับไม่มีอะไรหรอกครับที่จริงก็มาโชว์ให้เห็นเฉยๆว่าคอของแมวน้ำที่ยืดหยุ่นได้นะครับทำให้โยกได้เนี่ยเวลากินอาหารเห็นไหมครับคอยาวนะครับเดี๋ยวต่อไปครับแข่งขันกันบ้างดีกว่าให้ท่านผู้ชมเป็นกองเชียร์หรือทายดูว่าตัวไหนจะชนะเดี๋ยวพี่บุญส่งจะโยนลูกบอลลงไปในน้ำพร้อมกันและให้เขาว่ายน้ำไปเก็บลูกบอลไปตบมือนะครับตัวไหนจะเร็วกว่ากันแต่ก่อนแข่ง
ใคร ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวมันก็ตก เดี๋ยว รอดูมันยืนขึ้นเนอะ
warm up ร่างกายซะก่อนจะได้ไม่เป็นตะคริวนะครับมายืดกล้ามเนื้อจะไม่เกินนะน้องฮาน่าครับยืดกล้ามเนื้อซะหน่อยเร็วเดี๋ยวลงน้ำจะได้ไม่เป็นตะคริวนะครับผม
ยืนขึ้น บอกมันตบมือเลย ดู เห็นไหมมันเห็นไหมมันดอกบอลเห็นไหม
ฮาน่าบอกนี่เลยครับถ้ายืดกล้ามเนื้อโชว์แข็งแรงไปด้วย
โอ้เก่งมากเลยนู้นน่ะโอ้โห
ยืดกล้ามเนื้อไปในตัวครับนี่
ยกขาขึ้นด้วยได้ไง
หางชี้ฟ้าเลยครับยืดกล้ามเนื้อยืดเอ็นยืดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้เป็นตะคริว แหมฮาน่ายืดแบบนี้แล้วพี่โบครับจะยืดกล้ามเนื้อยังไงไม่ทำเหมือนฮาน่าด้วยพี่โบบอกโชว์บนพื้นก็ได้
ง่วงเหรอ นอนไหม
ยืดกล้ามเนื้อแบบนี้ครับนี่หมุนตัวไปด้วยบิดกล้ามเนื้อไปในตัว บิดคีบบิดตัวไปด้วยครับแหมอย่างนี้ไม่เป็นตะคริวแน่นอนแต่ตัวไหนจะชนะไม่รู้นะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เชียร์ดังๆได้นะครับเตรียมตัวให้ดีพร้อมแล้วเริ่มได้เลย แมวน้ำว่ายน้ำได้เร็ว 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับใครจะเอาบอลไปกินก่อนกันครับมาแล้วโอ้โหพี่โบยังคล่องตัวกว่าฮาน่าไล่ตามมาครับใครจะตกบอลกินก่อนกันครับเป็น
นั่น ตกไม่ตกตกไม่ตก ตกไม่ตกตกไม่ตกตกไม่ตกไม่ตก
พี่โบ ชนะไป ส่วนฮาน่าแหมแพ้ครับผม
มันตบมือได้ไงวะ
ยังไม่ชินแต่ก็ดีใจชนะใจตัวเองครับนะครับว่าของไม่ได้
นั่นไม่ตบมือกันเห็นไหม
ไม่ให้ลูกบอลตกพื้นก็เก่งแล้วนะครับแต่พี่โบชนะได้ไปต่อในความสามารถต่อไปทางด้านซ้ายมือเลยครับบาสเกตบอลเกมตามพี่ครูฝึกมาเลยเบรกด้วยเบรกด้วยเบรกด้วย
มันตบมือกัน ไหนมันตบดิมันตบดิ ทำไม่ได้
แหมเดี๋ยวคราวนี้จะให้โบนะครับลองชูตลูกบอลให้ลงห่วงเหมือนกับชูตบาสเกตบอลเลยนะครับมาดูว่าจะแม่นแค่ไหนแต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องทราบก่อนว่าดวงตาแมวน้ำมองเห็นไม่เหมือนเรานะครับเขาเห็นเป็นแค่สีออกเทาอมม่วงเท่านั้นหรือว่าตาบอดสีนั่นเองเป็นธรรมชาติของเขานะครับไม่ได้พิการนะมาดูว่าสายตาอย่างนี้จะแม่นไหมเอาละโบพร้อมแล้วเริ่มได้เลย ไปเก็บลูกบอลมาจากในน้ำก่อนครับจะได้เลี้ยงมาแล้วก็เล็งด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูให้ดีนะครับจะชูตลงหรือเปล่า ขึ้นมาแล้วครับเล็งดีๆแล้วก็ชูด
เฮ้ยชุด เย
โอ้โห้ ไม่เข้าเลย
เก่งมากเลยตบมือตบมือ
แหมขนาดแม่นอย่างนี้แต่น้องฮาน่าบอกว่าฟุกหรือเปล่าครับลูกเดียวมันไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าไม่เชื่อครับโบจะได้รู้ว่าของจริงลูกที่สองครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
ตบมือ ฮะ ฮะ เออไม่ตบมือวะ เดี๋ยวพ่อบอกนะเดี๋ยวพ่อบอกว่าตบมือให้ ไปเอาบอลแล้วชิดบ้านเลย
โดนฮาน่าสบประมาทไปอย่างนั้นครับพี่โบบอกยอมได้ไงเดี๋ยวจัดให้ดูว่าของจริงไม่ใช่ฟุกครับมาแล้วมาแล้วครับลูกที่สองชูดโอ้โห้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ
ของแท้ โบของแท้นะครับแหมแม่นจริงอะไรจริงนะครับชูดลงฮาน่ายอมตบมือให้แล้ว
ตบมือตบมือดูตบมือ
<laughs> อ่ะพี่โบนั่งพักก่อนเดี๋ยวให้ฮาน่าแก้ตัวซะหน่อยเมื่อกี้นะครับแพ้พี่โบไปนิดเดียวเก็บลูกบอลนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะเพิ่มเลเวลให้น้องฮาน่าโดยการตั้งรั้วไว้5อันนะครับสูงสูงต่ำต่ำไว้เท่ากันด้วยให้ฮาน่าลองเดาะบอลข้ามรั้วโดยห้ามตกพื้นนะครับถ้าตกเริ่มต้นใหม่มาดูว่าแมวน้ำสามารถแยกแยะสูงต่ำของรั้วได้หรือไม่นะครับโอ้โหไม่มีมือจะจับแล้วจะเดาะบอลได้หรือเปล่าครับฮาน่าไปไหนแหมมีการไปทะเลาะกับพี่โบด้วยโอ้ย
ตบมือได้ไงวะ ฮะ ได้ก็ผ่านก็หาก็พาอยู่
อันธพาลประจำซอยครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของแมวน้ำนะครับที่เขาจะมีพฤติกรรมนะครับหวงถิ่นนะครับผมแหมเดี๋ยวคราวนี้ครับน้องใหม่ของเราห้าวจริงๆฮาน่าครับก็ให้ทำงานครับไม่ใช่ให้มาไล่คนไล่แมวน้ำครับผม
เออ ใกล้จบแล้ว เดี๋ยวพ่อพาไปหาแมวน้ำโอเคไหม ไปไหม เออไปก็อยู่นี่พ่อพาไป
ใจเย็นๆครับดูแป๊บเดียวนี่ก็เป็นความสามารถสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ท่านผู้ชมเตรียมไว้เลยนะครับใครอยากมาให้รางวัลแมวน้ำอย่างใกล้ชิดก็เชิญได้เลยนะครับหลังจากนี้ฮาน่าครับให้มาเดาะบอลครับผมจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยสติไปอยู่กับพี่โบหมดแล้วเตรียมตัวให้ดีครับให้กำลังใจฮาน่าด้วย
เห็นไหม เห็นไหม แม่ ให้เอาแมวน้ำ
เตรียมตัวนะฮาน่านะครับโอ้โหหมด
ไปรอหน่อยรอคิวก่อนนู่น
<laughs> พี่ครูฝึกหน้าซีดแล้วไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวนะครับแหมเป็นอย่างนี้แหละครับแมวน้ำนะ
ไม่จะพาไปใกล้ๆมันไปไหม พา
เออ
ครับฝึก
ไปแม่
โอเค
ผิดอยู่บ่อยๆเดี๋ยวเขา
เอาเงินมาให้มันเนาะ
โอเค
ก็ชินนะครับผมเราต้องให้ความคุ้นเคยกับเขาด้วยนะครับมาให้กำลังใจช่วยฮาน่ากัน
เงินไปให้โปเนาะ โปกับการฮาน่านะ
ฮาน่าครับ
โอเค
ทำอะไรอยู่ครับผมโอ้กำลัง
เล่น
อยากไปเล่นเครื่องเล่นนิดเดียว
ฉี่อยู่แล้วครับโอ้ฉี่ใส่สระน้ำนะครับโอ้โห มีปลดทุกข์ให้ท่านผู้ชมดูด้วยเหรอมานี่ก่อน ไปไหน ฮาน่าบอกไม่เเอาแล้วครับ ฮาน่าครับ เงียบไปหมดครับ อัฒจันทร์แล้วนะครับผม มาเร็วลงมาก่อน เอาแล้วครับ มาดูซิครั้งนี้จะทำได้หรือเปล่า
มีหอดศูนย์ให้เขา
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมหรือยังครับ <laughs> ซัดลูกบอลยังเซเลยตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเอ้ยเอ้ยเอ้ยเซ
โอ้ ครับโอ้ย
เอ้ยเลยเลยเลยนิดเดียวครับแหมเกือบทรงตัวได้อยู่แล้วครับแหมเมื่อกี้ถือว่าซ้อมนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ของจริงครับผมแหมต้องให้กำลังใจน้องใหม่ของเรานะครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นสักทีนะครับผมเนี่ยต้องฝึกบ่อยๆอย่างนี้นะครับ มาขออีกทีหนึ่งออกสนามจริงนะครับคราวนี้ มาฮาน่า เอ้ยสงสัย
พอแล้วพอแล้ว
ที่ฝึกบอกขออีกรอบเดียว เปิดตัวให้กำลังใจน้องฮาน่าก่อนแหมต้องการกำลังใจ โอกาสสุดท้ายน้องฮาน่ามาจะได้ไม่เสียเวลานักท่องเที่ยวนะครับมาให้รางวัลแมวน้ำเอาขอครั้งสุดท้ายน้องฮาน่ามาเลย
โอเคเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
รั้วที่หนึ่ง ฮึบ รั้วที่สองฮึบ รั้วที่สามครับ สี่รั้วที่สี่ อีกนิดเดียวรั้วสุดท้าย
เอ้ ย
ขอบคุณครับมีแถมด้วยโอ้โหพอได้แล้วเอาละสิขากลับเป็นไงทำไมขากลับกูเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์อีกนิดนึงโอ้โหมีย้อนกลับสุดท้ายจริงๆ
เฮ้ย ครับ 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 ครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผมความสามารถนี้แสดงให้เห็นว่าแมวน้ำแยกแยะสิ่งต่ำของรั้วได้นะครับแล้วก็เป็นการฝึกสติฝึกสมาธิแมวน้ำไปในตัวด้วยนะครับความสามารถนี้เป็นความสามารถสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งการโชว์ของเราไม่มีการบังคับสัตว์นะครับปล่อยให้เป็นพฤติกรรมธรรมชาติเราก็แค่เอา